สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะในหน้าตามน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองจะพา ทำปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ อย่างแรกค่ะ ปีกไก่นะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แป้งทอดกรอบ รสดี พริกไทยป่น น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เอาปีกไก่ค่ะ ลงไปค่ะ เอาส้อมนะคะ แทงค่ะ แทงนะคะ แทงให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อจะ เอ่อ จะได้เข้าเนื้อนะคะ นี่ค่ะ แทงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ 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 แล้วก็ รสดีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ใส่ไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ คนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพักทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้เราก็พักทิ้งไว้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาโรยแป้งเลยค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ โรยลงเลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ต้องใส่เยอะนะคะ ค่ะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราคลุกเคล้าได้กันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปทอดเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปทอดเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไก่ปีกไก่เรานะคะ ลงไปทอดเลยค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็รอให้เหลืองแล้วค่อยกลับนะคะ ค่ะ เราก็รอให้เหลืองก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราค่อยกลับนะคะ เราลองดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ค่อยเหลืองนะคะ เรารอให้เหลืองก่อนนะคะ เราค่อยกลับค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ปีกไก่เราก็เริ่มเหลืองนิดหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็รอให้สุกเลยนะคะ ค่ะ นะคะ ปีกไก่เราเริ่มเหลืองแล้วค่ะ แล้วก็กลับนะคะ นี่ค่ะ กลับค่ะ กลับปีกไก่เราเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พลิกนะคะ พลิก พลิกปีกไก่เราค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พลิกเลยค่ะ ค่ะ อันนี้รอยหักนะคะ เพื่อให้มันโค้งนะ ให้มันตรงนะคะ จะได้กดง่ายๆนะคะ เวลาทอดอะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็ ค่ะ ตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรากลับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อความ อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เรากลับอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เรากลับอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ ใช้ได้แล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปีกไก่เราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปีกไก่แล้วค่ะ ทอดน้ำปลาแล้วค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาเสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ